สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ Linlunla Channel ค่ะ แล้วก็วันนี้แม่ลินอยู่กับชปันนั่นเอง ตอนนี้นะคะก็ได้โอกาสแบบหน้าฝนเนาะพานางมาเที่ยวแบบพวกหุบเขานะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่เขาค้อค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วเมื่อวานก็ไปภูทับเบิกด้วย ชอบไหมชปัน แต่ช่วงเนี้ยค่ะแม่ๆด้วยความที่มันเป็นหน้าฝนเนาะก็ด้วยความเป็นห่วงนะแม่ลินกับชปันเนี่ยก็เป็นบุคคลที่คือเจอยุงไม่ได้ คือเจอแล้วจะรู้สึกว่าน้องเนี่ยแพ้ยุงนะคะ เดี๋ยวจะ insert ภาพให้ดู แล้วแม่ก็เป็นคนแพ้ยุงเหมือนกันนะคะ ซึ่งแม่ก็ต้องมีตัวช่วย แล้ววันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำนะคะ ตัวช่วยดีๆค่ะแม่ๆซึ่งก็คือเป็นตัวแผ่นแปะนะคะของ Tigerbalm ตัวนี้นะคะ แล้วเขาก็มีแบบเป็นสเปรย์ด้วยนะคะ เป็นแบบแอโรซอลนะคะ แต่เอาจริงๆ คือด้วยความที่น้องยังอายุไม่ถึงขวบ วิธีที่แม่คิดว่า work แม่ลินคิดว่า work ก็คือฉีดพ่นที่มือนะคะ แล้วก็ถูๆๆแล้วก็ทาที่ตัวน้อง ก็เลยจะแนะนำถ้าเป็นน้องที่ยังไม่ถึงหนึ่งขวบนะในอันนี้คือในความรู้สึกตัวเองคือใช้แบบแผ่นแปะดีกว่านะคะ อืม เอาไปนั่งศึกษาอยู่คนเดียว <laughs> อาชปันดูอันนี้ไปก่อน ดูอันนี้แบบสเปรย์นะคะ ส่วนอันนี้เป็นแบบแผ่นแปะ แผ่นแปะ อ่ะเดี๋ยวแม่แกะให้ดูนะว่ามันใช้ยังไง อ่า มันเป็นตัวแผ่นแปะกันยุงสำหรับเด็กนะคะ ก็คือนี่เอาให้ดู อ่ะชปันมา ก็แปะตรงไหนก็ได้นะคะ ตรงเสื้อตรงอะไรอย่างนี้ มันก็คือจะทำให้ไม่มียุงเข้ามาใกล้หนูเลย ตรงนี้ดีไหม ด้านหลังนะคะ โอเค อันนี้ก็คือแผ่นแผ่นนะคะ มันก็จะมาแบบนี้ นี่น่ารักนะคะ กลิ่นก็คือเป็นแบบ Tigerbalm เลย
ดูดูดู
แล้วก็แปะด้านหลังตรงนี้ อุ้ยสีเข้ากับชุดเชอปันเลย แปะอย่างนี้นะคะ กลิ่นมันก็จะฟุ้งๆที่ตัวเขา กลิ่นก็ไม่แรงมากนะ แค่นี้เอง ยุงก็จะไม่ ยุงก็จะไม่มาตอมหนูมากัดหนูแล้วเจน หลังจากที่ใช้ไปอ่ะก็รู้สึกว่าเออน้องแบบไม่ค่อยมียุงมากัดนะคะ แล้วก็แบบไม่มีพวกแผลตุ่มๆที่มาจากยุง เพราะว่าเชอปันอะแพ้ยุงเยอะมาก ก็มาแนะนำกันแล้วเดี๋ยวไปดูวิวของเขาค้อกันเลยค่ะ รู้สึกว่าชอบมาก เป็นแบบทะเลหมอกแบบสวยมากๆเลยค่ะ แม่ๆแนะนำเหมือนกับไม่ได้อยู่เมืองไทยเลยนะ เอาจริงๆตอนนี้เหมือนแบบอยู่สวิตเซอร์แลนด์เลยค่ะ ไปชมภาพกันค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย